นี่ครับวันนี้ผมจะเดินทางไปเกาะพะลวยนะครับ เริ่มต้นจาก เจ็ตสกีลานจอดเจ็ตสกีร้านเจ็ตสกีบายโดมนะครับข้างเกาะลำพูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะดูกันว่าไประหว่างทาง จะมันจะเร้าใจขนาดไหนนะครับตอนนี้ลมขึ้นเลยครับ เที่ยงกว่าแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศทั่วไปนี่ของผมนะครับ เจ็ตเก่าๆแก่ๆหัวใจเกินร้อยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเจ็ตสกีลงน้ำก่อนนะครับ See you โอเคครับ ตอนนี้มีความพร้อมอยู่2 4 6แล้วครับ6ลำแล้วครับเราจะไปเกาะพะลวยครับนี่ครับ น้องบ่าวผมนะครับชื่ออะไรครับน้องบ่าว
โป้งครับน้องโป้งครับ
น้องโป้งครับ
ครับ
โป้งคนนี้แฟนเยอะไหมครับ
แฟนคนเดียวครับมีเมียคนเดียว
แฟนคนเดียวครับขออนุญาตเอาไปลง YouTube นะครับ
ครับ
ทางโน้นเฮียชัยเฮียชัยคนเดิม เฮียชัยคนเดิมครับ
ออเดอร์ได้นะครับ
เอาเดินได้นะครับ
มีฮะปลากรอบ เยอะแยะครับ
นี่ คนนี้วันนี้จะพาเจ็ตตัวใหม่ล่าสุดตัวท็อปของซีดูนะครับ ไปเที่ยวทะเลยาวๆครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเบิ้มครับ
ชื่อเบิ้มครับ
ทนายเบิ้มครับ
พี่เบิ้ม ทนายเบิ้มครับมีปัญหาเรื่องการ แบ่งแยกมรดกหรือคดีต่างๆปรึกษาน้องทนายเบิ้มได้ครับ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและทั่วราชอาณาจักรว่ารับผิดชอบว่าความทั่วราชอาณาจักร
รับเคลียร์เด็กไหมฮะ
ส่วนตัวผมเอง คนรอตลอดกาลนะครับ เดี๋ยวเราจะกำลังเตรียมเรือและรอพักพวกอยู่สักคนสองคนครับ See you
ครบยังอ่ะ
นี่ครับนับยอดเตรียมความพร้อมนะครับว่าจำนวนกี่ลำนะครับ เดี๋ยวเกิดสูญหายในทะเลนะครับจะได้เช็คกันรู้เรื่องนะครับ มีทั้งหมดกี่ลำครับ2 4 6 8 9 ลำนะครับ9 ลำเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า ยอดทั้งหมดกี่คน โอเคครับตอนนี้อยู่ปากอ่าว ปากอ่าวบ้านดอนนะครับ เดินทางต่อนะครับเกาะพะลวย นี่ครับตอนนี้มาได้ครึ่งทางแล้วครับ เข็ดเอวมาแล้วครับ
มาเพื่อมาเดียว ทะเลเงียบเหมือนกระจกว่ะ
นอนครับด้านหลังครับทีมงานครับ แดดออกแล้วครับ ครึ่งทางแล้วครับ นี่ครับ ไอ้น้องโน้นว่าจะรออยู่ดอนสักมันรู้ไหมเห็นว่าถ้าถึงดอนสักก็โทรบอกกันนะ ชื่ออะไรแล้วอ่ะ น้องอะไรแล้วที่ว่าเรือลากมาลงดอนสักกัน สีดูสีคว้า โอเคครับพี่น้องตอนนี้ แขนเอวมาแล้วครับ กินน้ำเยอะครับเดี๋ยวต้องเยี่ยวเทเลก่อนครับ พอดีไข่เล็กครับไม่กล้าเยี่ยวครับ อายน้องๆหลานๆครับ จุกนานครับเที่ยวก่อนแก อีกแกหนึ่งมาไม่ได้ครับผู้หญิงครับ เล่นเจ็ตเนี่ยไม่เหมาะแล้ว อายุมากแล้วต้องนั่งเรืออย่างเดียว See you เดี๋ยวไปต่อ นี่ครับพี่น้อง นู่นครับ วันนี้กำลังหาวิธีร่องน้ำเข้าเกาะพะลวยอยู่ครับ นี่ครับ 80% แล้วครับ 80% ถึงเกาะพะลวยแล้วครับ วันนี้ก็ มีคลื่นให้เล่นเล็กๆนะครับสบาย นะครับ สบายแต่ตอนบ่ายตอนขากลับไม่เป็นยังไงครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ทริปการท่องเที่ยวเกาะพะลวย เที่ยวก่อนแก่หนึ่งแก่นะครับ ก่อนแก่กับสองแก่อีกแก่มาไม่ได้ครับปวดเอวผู้หญิงมาลำบาก นะครับ นอกจากขับเองนะครับ คนละลำ นะถ้าลำเดียวสองคนคนนั่งหลังจะ ไม่สนุกด้วยเลย โอเคเดี๋ยวใกล้ถึงเกาะแล้วถ่ายอีกทีนะครับ ถึงแล้วครับทางเข้าเกาะพะลวยครับ เดี๋ยวขับเข้าไปเลยครับ หวังเฮนะ หวังเฮเลยดิ ในมันนี้เข้าร้องได้เดียว ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ
เรามากัน8 ลำเนาะ
นี่ซ้ายค่ะ
เดี๋ยวผมดันเข้าไป ท้ายฝั่งนี้ก็ได้พี่นั่นน่ะสับกับเชือกเลย
เรามีไม้พายด้วย
โอ้ยเหนื่อยชิบหาย
นี่แหละรสชาติของชีวิต
ได้เมื่อยได้เมื่อย
มีโรงแรมไหมครับไม่กลับ
รสชาติ นอนนี้ว่า ของน้องจอด นอกๆมันมีเปลือกหอย จอดนอกของผีนี่ข้างในนี่มีเปลือกหอยเดี๋ยวก็นอนเป็นแผลแหละเพิ่งเจอแต่ว่า
อาจารย์รับก่อนเลยเดี๋ยวจะไปพุ่งกัน มือชาเลยวันนี้
พี่ชิบหายแล้วผมฝากเอาของหน้าเรือหน่อยได้ไหม โตยังไม่เข้ามาเลย
น้องโตนัดเลย
ไอ้กระเป๋าหน้าเรือพี่
เอา มาต่อกับพี่ของน้องตรงนี้ไม่มีปลาห้อยขมเลย
กระเป๋า
ย่วงหนอก็ได้ เดี๋ยวได้เพ่ ปลาห้อยขมนักได้ข้อง
ไหนนะ
อยู่หัวเรือพี่หัวเรือ
นี่มานี่
นั่นแหละพี่ง้างเลยง้างไอ้นี่อยู่หน้าแฮนด์หน้าแฮนด์ตรงสีขาวนั่นแหละครับยกเลย โอเคกระเป๋าสีแดงครับ
เนี่ยจอดแถวนี้หวังเปลือกก็อิดมา นี่จอดนอนนี่ได้เอาเรือเราบังไว้นี่
ทำไมกับข้าวไหนกันไร
เกียร์เข้านะ ผมออกตรงนี้ ออกเข้าพิวเนี่ย
มานะเรือมา
ไม่มี
ถึงแล้วครับพะลวยซีฟู้ด
พอไป
5G
ผมเคยมาประมาณ20 ปีแล้ว นะครับนี่มาตอนนี้ผมก็แก่ มากกว่าเดิม
พี่พงษ์มี20ลุงมีกี่ลิตรครับ
ผมมี10 ลิตร
ลุงมี10มี20 30ตอนนี้
ผมมี15
15
ตอนนี้กำลังเครียดนะครับเพราะว่าน้ำมันกลับจะไม่ถึงครับ ตอนขามาแล้วริกนะครับ
15ของพี่ไม่ต้องเติมของพี่
พี่ไม่ยอมมาเพราะว่า
ไม่ซื้อ
ตอนขามาแล้วริกครับ
ก็ถามลุงแล้วแกบอกว่าพอว่า70 ลิตรว่าไปกลับพอ
เขาก็มีพวกไอ้
ไม่ต้องกลัว ถ้าความเร็ว30 40 50แบบนี้ถัง
ไม่ขอซื้อต่อได้แถวนี้เขามี
กลับพ่อ โน่เขาไปหายแล้วเขาไปหายแล้ว เมื่อกี้คุณน้าไปหายแล้ว โอเคครับจบข่าว ไม่ต้องพะวงเรื่อง
ถ้าไม่มี
หมดนะครับ
มันไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่จะวิ่งแต่30ผมว่าพอ
สบายเลยไอ้บุกเกาะอ่างทองไม่กลับไม่ถึงครึ่งทางอ่ะ
บรรยากาศร้านนะครับ พะลวยซีฟู้ด ครับถึงแล้วครับเดี๋ยวกลับค่อยว่ากัน
ระยะทางเนี่ยตอนแรกอ่ะ
เดี๋ยวกลับค่อยว่ากัน
ถามไม่แล้วว่าพอ
ลุ้นไม่ได้นั่น
ไหนว่าแค่นี้มีห้องนอนไหมอ่ะ คืนอะไรครับ
ใครจะนอนบ้างครับ
เดียวพัก
ผมจะเต้ คืนอะไรอะครับรับได้กี่คนนะครับต่อหลัง
มีอยู่แต่ว่ามันไม่ใช่
ไปจะบ่าย 3แล้วเนี่ยกินข้าวเสร็จก็
อ๋อเป็นโฮมสเตย์นะครับห้องพักเป็นโฮมสเตย์
คือ4 โมงครับต้องออก
เนี่ยเขากำลังเอาปูม้าสดๆไปนะครับ
เดี๋ยวไปเสยหาด
มันมีทะเลแหวกอยู่แถวๆอ่าวไหนไม่รู้ว่าฝั่งนู้นน่ะ
เราใช้เวลากี่ชั่วโมงกันแน่วะเมื่อกี้ออกมากี่โมงวะพี่โอ๊ตจำเวลาได้
นี่ครับ ที่เคยบอกว่าจะมาเกาะพะลวยด้วยเจ็ตสกีมาดูนกเงือกนะครับสัญลักษณ์ของผมเองกับมเหสีนะครับ เรามีนกเงือกเป็นที่สัญลักษณ์ที่เสื้อ นะครับ ตรงโน้นตัวผู้ครับ สีจัดจ้านครับน่าจะเป็นตัวผู้ นี่ครับ กล้องซูมไม่ได้นะครับแต่ก็โอเค นกเงือกเกาะพะลวยครับ มาเองบินเอง อยู่แบบธรรมชาตินึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไป ครับนกเงือกนกเงือก เสียงร้อง เห็นนกเงือก เห็นครับ อย่างดีที่มีให้ดูนะครับช่วยกันดูแลช่วยกันเป็นสัตว์สงวนนะครับ โอเคครับ See you เกาะพะลวย เกาะพะลวยซีฟู้ด นี่ครับบรรยากาศทั่วไปนะครับยินดีต้อนรับ มีป้ายยินดีต้อนรับ จากเกาะลำพู จากป่าบ้านดอน ก็ประมาณ50กว่าโลนะ กากาเอานะครับผมก็ไม่แม่น
นี่เอามาทำอะไร
นี่ครับเมนูอาหารวันนี้ครับ
อ๋อ ร้อยมันเอามาทำอะไร
ครับ ปูระหว่างปูเด็กกับพนักงานเสิร์ฟคนไหนสวยกว่าครับเฮียใช้ช่วยบอกหน่อยครับ
<laughs> ต้องเด็กสิ
ยอแล้วต้องรีบออกจากเกาะให้เร็วนะครับ น่าจะสามีอยู่แถวๆนี้ นี่ครับ
ได้กินหัวค้อนเอาไหมครับ
เท่าแก่บ้านดอนครับแต่เวลาพอมาเที่ยวก็กันเองกับพวกเรานะครับเฮียใช้
ฮะ เนี่ย
นะครับเฮียใช้ มีกิจการแห่งความสุขของบ้านดอน
อยากมอบบริการให้นะ
บริการให้ทุกคน happy หมดครับนี่น้องบ่าวผมครับนี่คนนี้ผมเห็นใน ไลน์กลุ่มนะครับวันนี้เจอตัวจริงแล้วครับใจดีครับ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อผึ้งค่ะ
ชื่อพึ่งได้ไม่ได้ครับ
เพิ่งเจอเนี่ยครับเจอครับเพิ่งเจอ
เพิ่งเจอ หรือพึ่งได้
นี่ครับ
นี่เขาเรียกอะไรน้อง
ไข่เจียว
เจียวใจเจียวอะไรไข่เจียวลูกระเบิด
เจียว กุ้งครับ
เจียวกุ้งเจียวกุ้งไข่เจียวกุ้งครับ ตอนนี้ไปเติมน้ำมันกันครับข้างล่างครับนี่ ย้อนแสงหน่อยๆ
แรงเลยนะ
นี่ครับ เที่ยวก่อนแกเที่ยวก่อนแก นะครับ รีบเที่ยวซะก่อนจะงอมเป็นชรา เรียกชรา กับข้าวน่ากินทั้งนั้นครับ
เดี๋ยวแกก็ไปพายเรือแล้ว
โอเคครับ
เอาเลยเว้ย จะใกล้3:30แล้ว
นี่ครับ ผมได้เล็งปูตัวเมียไว้แล้วครับปูตัวผู้มีไหมครับ นี่ครับนี่เขาเรียกผัดอะไรครับ ผมอยู่สวิตเซอร์แลนด์ไม่ค่อยได้กินนะครับของแบบนี้
กระหล่ำทอดน้ำปลาครับ
ผัดผักน้ำปลา
ไปนู้นชุดหนึ่งเอาไปนี้ชุดหนึ่งวันนี้
นี่อะไรครับที่เพิ่งมาครับกับข้าวอะไรครับ อ๋ออาหารว่างนะครับ นี่ครับทริปท่องเที่ยวเกาะพะรวย มาชมนกเงือกเมื่อกี้ได้ชมแล้วครับ ภาษากลางมาเฮือกเฮือก
เอานี่กัน
เดินทางกลับก่อนนะครับ เกาะพะรวยยอดรัก นกเงือกสัญลักษณ์แห่งความรักคู่ แล้วจะกลับมาใหม่ ขอเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าพ่อพ่อตาพะรวยอวยพรให้คณะและทีมงานเดินทางกลับบ้านพบลูกพบเมีย อย่างมีความสุขทุกคนครับ โอเค see you โอ้นางฟ้ายืนไหวอยู่บนรถครับนางฟ้า นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศทั่วไปนะครับเกาะพะลวยตอนนี้พายุเริ่มมานะครับเราต้องรีบกลับก่อนนะครับ นี่ครับ โอเคครับ See you. พายุมาเหมือนในหนังเลยครับเขียวอื้อเลยครับ